พระธรรมคือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระวินัยก็เป็นการขัดเกลากิเลสที่ละเอียดอย่างยิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพุทธบริษัทไม่ศึกษาไม่เข้าใจพระธรรม พระพุทธศาสนาก็ดำรงต่อไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ที่ตรง จริงใจ และก็รู้ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับทุกชีวิตก็คือได้มีโอกาสได้เข้าใจพระธรรมวินัย เพราะเหตุว่าถ้าชาตินี้นะคะไม่เข้าใจเลย ชาติต่อๆไปจะได้เข้าใจหรือ พระธรรมวินัยไม่ใช่สำหรับใครคนหนึ่งคนใดโดยเฉพาะนะคะ สำหรับทุกคนที่ไม่รู้ เพราะเหตุว่าวิกฤตของพุทธศาสนาของประเทศชาติหรือของโลกเนี่ยก็มาจากความไม่รู้ เพราะฉะนั้นจะแก้ไขวิกฤตได้นะคะ ก็คือต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้อง ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้โดยละเอียด ทุกประการโดยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ที่จะแก้วิกฤตไม่ใช่คนอื่นเลยค่ะ แต่ละคนที่ไม่รู้ เริ่มเข้าใจถูกต้อง ขึ้นมากขึ้นเมื่อไหร่ จึงจะสามารถแก้วิกฤตซึ่งเกิดจากความไม่รู้ได้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราจะมอบภาระให้เด็กนะคะ อย่างที่คิดกันว่า ห่วงเด็กข้างหน้านะคะ เขาจะได้เป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเขาไม่มีความรู้ความเข้าใจพระธรรมเลย แต่ว่าผู้ใหญ่ล่ะค่ะ ถ้าผู้ใหญ่ไม่รู้ไม่เข้าใจ แล้วใครจะสอนเด็ก เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาสำหรับทุกคนค่ะ ไม่เว้น ไม่ใช่ว่าสำหรับคนอื่น แต่สำหรับคนที่ไม่รู้ ได้ เริ่มเห็นประโยชน์ที่ ใหญ่ยิ่งกว่าสิ่งใดนะคะ คือจากความไม่รู้มานานในสังสารวัฏ สามารถที่จะเริ่มเกิดความรู้ความเข้าใจ ซึ่งตลอดชีวิตมากเท่าไหร่ ความเข้าใจก็ต้องมากเท่านั้น จึงสามารถที่จะค่อยๆละคลายกิเลสได้